สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Supattra Yoottawarachai ค่ะ ค่ะ วันนี้ดิฉันมี ประสบการณ์จะแชร์ให้ให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับ เรื่องราวของ ชาวต่างชาติคนที่สามเนี่ย เพื่อนชาวดัชดิฉันนะคะ เนเธอร์แลนด์ ฮอลแลนด์เนี่ยค่ะ คือดิฉันอยากจะบอกว่า มันเป็น มันเป็นความ มันเป็นความ มันเป็นความโชคดีด้วยนะคะ ที่ ร้านอาหารที่ดิฉันเข้าไปทานอาหารกลางวันเนี่ย เป็นร้านที่จะมีชาวต่างชาติหรือว่าฝรั่งเยอะ ไม่ว่าจะชาวจีน ญี่ปุ่น ค่ะ แล้วก็ ฝรั่ง ฝรั่งนี่ดิฉันแยกไม่ออกนะ ยุโรป อเมริกา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ อย่างเงี้ย ดิฉันไม่ ไม่ทราบ แยก แยก แยกไม่ แยกไม่ได้ค่ะ เอเชียนี่แยกได้ค่ะ คราวนี้ ก่อนจะมาขอเป็นเพื่อนกับเขาเนี่ย make friend เนี่ย ฝรั่งคนนี้คือฝรั่งที่ดิฉันเนี่ย คือสวนกันไปสวนกันมาเนี่ย จริงๆอะ แต่ว่าไม่ ไม่ได้เห็นหน้ากันชัดๆ จะเห็นแต่ด้านหลังเขาอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนที่เขาจ่ายเงินค่ะ แล้วก็ ก็ไม่ได้สนใจอย่างที่บอก เพราะว่าตอนนั้นอะ ก็ คุยกันทาง Facebook Messenger กับ เพื่อนชาวสวีเดนนะคะ เกือบ เกือบเจ็ดเดือน แล้วคราวนี้มา มา มา มาเห็นเขาเนี่ยเกือบสองเดือน คือเราแวบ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 อะค่ะ เพราะว่าเขาจะใส่ชุดยูนิฟอร์มของบริษัทเขาอะนะคะ เสื้อเนี่ย ส่วน กางเกงก็เป็น กางเกงยีน ตรงแขนเสื้อเนี่ยมันจะปักอยู่แล้วว่าไทย freeze dry แต่ดิฉันเห็นไม่ชัด เห็นแต่ไทยไทยอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ อันนี้ว่า ก็ตอนนั้นนะไม่ ไม่ได้สนใจเลยว่าเห็นละ แล้วก็มา มาตอนที่เรา เราเลิก หยุด ดิฉันอะดิฉันหยุด หยุดคุยค่ะ กับเพื่อนชาวสวีเดนไปนะคะ ก็มาหันมาสนใจเขา ค่ะ ก็ ที่จ้องเขามากๆน่ะ จ้องเขา มันไม่ได้ มันไม่ได้จ้องเพราะว่ามันปิ๊งหรือว่าเกิดเป็นความรักหรืออะไรนะคะ จ้องเพราะว่าสะดุดตรงที่ว่า ฝรั่งคนนี้ทำไมไม่ผมบลอนด์ หน้าตาไม่เป็นสีฟ้าเออแต่ว่าหน้าก็เป็นฝรั่ง จมูกโด่งเนี่ย ตาสีน้ำตาล ผม ผมก็ออกน้ำตาลดำค่ะ ผิวขาว แล้วก็ ส่วนขนตาคิ้วอะไรอย่างเงี้ย ขนแขนขนอะไรเนี้ยเขาก็จะเป็นสีทองทอง ก็เลยแบบ เอ๊ะ ยุโรปหรืออเมริกา เออ สงสัยอยู่สองอันเนี้ย ไม่ ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้สงสัยออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ก็เลย นะไป เอ่อ ถามเด็กเสิร์ฟว่า ฝรั่งคนนี้เนี่ยเอ่อมาทานข้าวคนเดียว ทำงานที่บริษัทไหนเขาบอกไม่ไม่ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ เพราะว่าเอ่ออาจจะทำงานในนิคมอุตสาหกรรมตอนนั้นเพราะเด็กเสิร์ฟก็ไม่ไม่ทราบเด็กเสิร์ฟผู้หญิงอะนะคะ แล้วก็ก็บอกว่า แล้วเขาพูดภาษาไทยได้ไหมเขาบอกพูดไม่ได้ เขาจะเวลาเขาสั่งอะไรเขาจะบอก this one this one เงี้ยค่ะแล้วชี้ภาพที่เมนูอาหารค่ะ รายการอาหารอันนี้ก็อืมก็ได้ข้อมูลระดับหนึ่งแต่ก็ยังคิดว่าทำงานในนิคมอุตสาหกรรมแล้วก็ลักษณะมันเหมือนลักษณะของเขาเหมือนวิศวกรเพราะว่าที่มองเขาเป็นวิศวกรเนี่ยเพราะว่าเสื้อยืดเกงยีน เพราะบริษัทในนิคมอุตสาหกรรมพวกวิศวกรเนี่ย หรือว่าบริษัทฝรั่งข้ามชาติเนี่ยวิศวกรเขาก็เสื้อยืดเกงยีนค่ะ นั่นเอง อันนี้ก็ ตัดสินใจอย่างที่บอกไป make friend ด้วยเพราะ ถูกชะตาละ ถูกชะตาด้วยแล้วก็ยิ่งมาได้ เป็นเพื่อนกับเขาเนี่ยก็ยิ่งก็ยิ่งถูกชะตาในความที่ตรงไปตรงมานะคะถามแล้วก็ คือเขาจะไม่คิดนานอ่ะ ก็ตอบเลย แล้วก็สายตาเราก็จะตาจ้องตากันคือถ้าคนไม่จ้องตาหลบตาหรือทำตาลอกแรกลอกแรกเนี่ยก็คือเอ่อ โกหก สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าโกหกนะคะอันนี้เขาไม่มี ดิฉันก็ไม่มี แต่ที่ดิฉันไม่ไม่ไม่ถามไม่ถามเรื่องโสดไม่โสดหรืออะไรเนี่ยมัน คือตอนแรกอะเคยบอกไว้ในคลิปว่า ฝรั่งคนที่สามเนี่ยจะจะถามเออว่าว่าโสดไม่โสดแต่นั่นหมายถึงว่าถ้าเขาจีบ ค่อยถามค่ะแต่ถ้าแบบเขาก็ไม่ได้ทำท่าว่าจะจีบหรืออะไรเงี้ยเพียงแต่ว่า เรา make friend กันเป็นเพื่อนกันค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปก็เลยเกือบจะถามแล้ว are you single เนี่ยก็เลยไม่ถามเพราะตอนที่มองนิ้วมือเขาเนี่ยทั้งสิบนิ้วเนี่ยมันไม่มีแหวน ไม่มีแหวนก็กะจะถามเหมือนกันว่าคุณโสดไหมแต่แบบเอ๊ะมันก็ฉุกคิดขึ้นมาว่าไม่ควรจะถามเพราะว่า เขาก็ไม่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 ถามดิฉัน ก็ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คือดิฉันเดาอะนะว่าจะใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เอาค่ะถ้าเกิดว่าการคบฝรั่งคนนี้แล้วเพื่อนชาวดัชเนี่ยนะแล้วนานๆไปเนี่ยหนึ่งปีสองปีสามปีเนี่ย ในช่วงนี้มีผู้หญิงไม่ว่าจะผู้หญิงไทยหรือว่าผู้หญิงชาวต่างชาติมาวีนมาอะไรเงี้ยว่าเออแฟนฉันนะฉันไปดิฉันไปแย่งของเขาหรือแย่งสามีเขาอะไรเงี้ยมันก็จะความจริงก็จะเปิดเผยขึ้นมาดิฉันก็โอ้มันเจ็บมาเยอะแล้วค่ะมันมันอกหักหรือว่าเพราะความคาดหวังเนี่ยมาเยอะละกับเอ่อทั้งชาวต่างชาติทั้งชาวไทยนะคะชาวไทยก็วีนวีนกัน หึงหวงกันรุนแรง ถึงขั้นออกทีวีออกแฉกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะโหนโหนกระแสอะไรเงี้ยค่ะรายการทีวีนะค่ะเป็นข่าวทุกวันเนี้ย ส่วนทางชาวต่างชาติก็เขาก็ต้องมาวีนเหมือนกันค่ะถ้าถ้าเราไปยุ่งกับคนของเขานะคะความก็จะแตกดิฉันก็ทำใจไว้อยู่แล้วค่ะก็ ก็จะบอกเขาว่าไม่ทราบอืมไม่ทราบ แล้วเราสองคนก็ไม่ได้มีอะไรกันด้วยค่ะ ไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราไม่กลัวก็เอาแต่ภาษาค่ะ แต่ถามว่าเขาเป็นคนดีไหมเป็นคนดีมากค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าจะเป็นถึงระดับ ซี อี โอ นะคะ นี่ก็เป็นความโชคดีของดิฉัน เพราะฉะนั้นเวลาที่ได้คุยกับเขาเนี่ยมันก็ได้ความรู้ด้วยนะคะ ได้ความรู้ค่ะ เพราะว่าเขาก็จะใส่ความรู้มาให้เรา แล้วเวลาฟังภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะเริ่มซึมซับเข้าไปในหัวสมอง skill นะคะ คือมันฟังเขารู้เรื่องถึงแม้ว่าไม่ไม่อ่าอ่าจับไม่ได้ทั้งประโยคค่ะ แต่ฟังเข้าใจ อืมอันนี้มันก็เป็นอย่างที่ฉันบอกมันเป็นดวงด้วย เป็นอาจจะเคยเกี่ยวพันกันมาในอดีตชาตินะคะ แล้วกลับชาติกันมาเกิดอ่าก็เลยมา make friend กันได้นะคะฝรั่งคนนี้ก็ต้องมีความสนใจในตัวดิฉัน คือถูกชะตากันอะแล้วดิฉันก็ต้องสนใจในตัวเขาด้วยค่ะ เพราะฝรั่งคนอื่นก็มีแต่ดิฉันไม่ไป make friend ด้วย คือมันรู้สึกมันรู้สึกเฉยๆอะไม่ได้ชอบไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ มีฝรั่งคนนี้คือมาคนเดียว ส่วนดิฉันก็มาคนเดียวค่ะ แล้วก็เเขาก็คงจะจะ เอ่อประทับใจเหมือนกันในตัวดิฉัน ดิฉันก็ประทับใจในในตัวเขา เพราะงานที่ดิฉันทำก็มันก็เป็นงานเจ้าหน้าที่ด้านโทรคม ส่วนเขาก็เป็นบริษัทข้ามชาติเป็น ซี อี โอ นะคะ เพราะว่าดิฉันสังเกตจากเพื่อนดิฉันนะคะ เขาอยากได้ เขาอยากได้เพื่อนฝรั่งนะคะ เพื่อนฝรั่ง คราวนี้ก็เพื่อนของเขาที่แต่งงานกับฝรั่งอ่ะ ที่ไปอยู่ประเทศนอร์เวย์อ่ะเขาก็หย่าร้าง แล้วก็เขามีแฟนใหม่ละ เขาก็จะแนะนำแฟนเก่าเขาให้ อันนี้เขาก็แนะนำว่า เออทางที่เมืองไทยอ่ะเออโสด โสด แต่ว่ามีมีลูกติดนะอะไรเงี้ยค่ะ ก็ปรากฏว่าฝรั่งไม่เอา คือเขาลองคุยกันละได้สักอาทิตย์สัปดาห์หนึ่งเจ็ดวันค่ะ ฝรั่งเขา no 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 อย่างเดียวเลยค่ะ เขาไม่เอา เขาเขาปฏิเสธเขาไม่อยากคุยด้วยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบว่ามันมันมันแล้วแต่ไงว่าเอ่อถ้าฝรั่งเขาไม่เอาเขาก็ say no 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 ตอนแรกคนนี้ก็เกือบก็เกือบอะนะ เพราะอย่างที่ฉันบอกว่าคุณจำดิฉันได้ไหมอย่างเงี้ยเขาบอก no แล้วก็บอกอ้าวก็ฉันมากินข้าวที่นี่บ่อยๆฉันก็เจอคุณบ่อยๆอย่างเงี้ยแล้วเขาถึงจะได้แบบ yes อืมแล้วดิฉันก็ถามไปเลยว่าคุณมาจากไหนหรืออะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็นเรื่องราวที่อ่ามาถึงตรงนี้ค่ะนั่นแหละก็เลยว่ามันต้องเกี่ยวข้องกันด้วยนะคนที่อยากอ่าจะเป็นเพื่อนกับฝรั่งค่ะแล้วก็ต้องมีความรู้พื้นฐานภาษาอังกฤษระดับหนึ่งอะที่พอฟังเขารู้เรื่องแล้วก็พอสนทนากับเขาได้แล้วก็ใช้ Google Translate ช่วยอีกทีหนึ่งค่ะแล้วจากนั้นเขาก็ถ้าเขาถูกชะตาเราเขาชอบใจเราเขาก็จะเริ่มคุยด้วยคุยด้วยนะคะแล้วเขาจะคุยช้าๆอะไรเงี้ยเพราะเราก็ขอร้องเขาไว้ด้วยค่ะนั่นแหละแล้วก็จะได้เป็นเพื่อนกับเขาเร็วค่ะแต่อย่าไปคาดหวังถึงขนาดว่าเป็นแฟนแล้วก็เป็นสามีในอนาคตนะคะอันนั้นเป็นเรื่องของเอ่อเอ่อ เรื่องของอนาคตอะค่ะ เพราะว่าผู้ชายอะหรือผู้หญิงก็ช่างไปเร่งรัดความสัมพันธ์อะไรไม่ได้ทั้งนั้นค่ะ ผู้ชายไทยผู้ชายชาวต่างชาติฝรั่งอะไรเงี้ยเร่งรัดความสัมพันธ์ไม่ได้ทั้งนั้นเขา เขาก็ต้องคิดว่าเป็นผู้หญิงที่อยากจะจับเขาอะเอ๊ะตกลงยังไงอยากจะเป็นเพื่อนหรืออะไรกันแน่อะไรเงี้ยเออเพราะว่าเขาก็แล้วก็ไม่ต้องหึงหวงอะไรเขาด้วยนะคะ ว่าเขาจะไป make friend กับผู้หญิงคนอื่น หรืออะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่า เอ่อมันก็ ก็มันอยู่ที่คนสองคนอะค่ะ ถ้าเกิดว่ามันเวลามันถึงในระยะหนึ่งอ่าแล้วใจของสองคนมันจะบอกกันเองอะค่ะว่าเอ่อมันจะเป็นแฟนกันได้ไหมแล้วเป็นสามีภรรยากันได้ไหมอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแบบนี้ดีที่สุดค่ะ ก็ดิฉันถึงได้แบบว่า อืม ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ค่ะ แล้วก็ใช่ว่าผู้ผู้ผู้ชายฝรั่งจะชอบคนผิวคล้ำผู้หญิงไทยนะ เพราะว่าดิฉันเนี่ยขาวค่ะ เป็นเชื้อสายคนจีน ซึ่งเขาก็ดูออกอยู่แล้วค่ะ เขาก็รู้ว่าประเทศไทยเนี่ยมีทั้งคนขาวคนคนผิวเหลืองอ่าผิวเหลืองค่ะ ผิวคล้ำสีสีแทนอะไรเงี้ย แล้วแต่ภูมิภาคว่าภาคใต้ภาคอีสานอ่าเหนือใต้ออกตกกลางอะไรเงี้ยนะคะอันนั้นก็อันนี้แหละค่ะเป็น สิ่งที่อยากแชร์ประสบการณ์ แล้วดิฉันก็ขำมากเลยตรงที่ เขาบอกว่าชอบเล่นฟุตบอลเนี่ย แล้วเขาต้องทำท่าหม่งอะไรให้ดูนะหม่งให้ดูฉันก็แบบว่า เออ แบบสงสัยจะชอบมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบฟุตบอลค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะส่วนดิฉันนะก็ออกกำลังกายเสร็จแล้วค่ะ เพราะว่าก็เพื่อนชาวดัชดิฉันเป็นคนชอบออกกำลังกาย แล้วก็เขาบอกว่าเพื่อสุขภาพของเขาอย่างเงี้ยดิฉันก็เลยแบบว่า เออ อย่างนั้นดิฉันต้องเริ่มออกกำลังกายใหม่ละค่ะ เพราะว่า เขาแบบรักษาสุขภาพแล้วก็ชอบออกกำลังกาย ส่วนดิฉันเนี่ยพอทิ้งการออกกำลังกายไปนานๆเนี่ย มันก็จะ เดี๋ยวโรคภัยมันจะถามหาเท่านั้นเองนะคะ จริงๆทานมังสวิรัติอย่างดิฉันเนี่ยไม่ไม่ค่อยทานเรื่องเนื้อของสัตว์ทานน้อยที่สุดนะคะ ก็สุขภาพแข็งแรงอยู่แล้ว แต่ว่ามันอ่อนแอในเรื่องของไม่ออกกำลังกาย หรือออกน้อยมากเงี้ยค่ะ โอเคค่ะ ยาวละค่ะ ก็แชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บาย